สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่เรื่องเด่นเย็นนี้กับผมเชิงชายหว่างอุ่น และคุณปานระพีระพิพันธ์นะครับ เรื่องเด่นประจำเย็นวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ มาเริ่มกันที่งานบุญครับ
ค่ะวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ สองหมื่นสองพันหกร้อย รูปนะคะเพื่อที่จะฉลองพุทธชยันตีครบรอบ สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะคะ ก็มีประชาชนร่วมใจสวมใส่ชุด บาตรกันเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งการตักบาตรครั้งนี้นะคะเป็นหนึ่งในโครงการตักบาตรหนึ่งล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และจุดประสงค์สำคัญก็เพื่อนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรไปช่วยเหลือคณะสงฆ์ สองร้อยแปดสิบหก วัดและพุทธบริษัทใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่าในงานนี้ก็มีนางสาวพินทองทาและนายณัฐพงศ์คุณากรวงศ์ครอบครัวชินวัตรมาร่วมตักบาตรด้วยค่ะสำหรับการตักบาตรครั้งต่อไปนะคะท่านใดสนใจก็จะจัดกันวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่บริเวณถนนเยาวราชโดยจะเชิญพระสงฆ์ สามหมื่น รูปมารับบิณฑบาตส่วนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมก็จะเชิญพระสงฆ์จำนวน สองหมื่นสองพันหกร้อย รูปไปรับบิณฑบาตที่บริเวณวงเวียนใหญ่นะคะ
ไป